สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากมีลูกค้าเข้ามาสอบถามจึงจำนวนหลายหลายท่านติดต่อผมทางนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า สาม ห้า สอง ศูนย์ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ เพิ่มเพื่อนได้ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ท่านไหนที่ไม่เก่งโซเชียลโทรนะครับรู้สึกจะมีผู้ไม่เก่งโซเชียลโทรมาหลายคนแล้วนะแต่ก็ยินดีนะครับโทรตามนี้ นะครับโทรตามนี้ สีผึ้งหมดเกลี้ยงนะครับแล้วก็อีกหลายรายการเลยนะครับส่วนวันนี้มีงานเลี่ยมจะจัดส่งให้กับคุณลูกค้านะครับ ต้องขอบพระคุณมากคุณลูกค้า อ่า ท่านนี้อยู่ จังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับออกไปทางทิศตะวันออกของ ของตัวจังหวัดนะครับไม่ขอเอ่ย ชื่อแล้วกันขอบพระคุณมากนะครับเป็นงานเลี่ยม ท่านฝากว่าให้เลี่ยมให้ด้วยนะครับ ความหมายคือให้เลี่ยมให้ด้วยคือให้ผมผมนำไปให้ช่างเลี่ยมให้นะครับก็ใช้เวลาประมาณ สามวัน สามถึงสี่ วันแล้วแต่ช่วงไหนงานมากหรือน้อยนะครับ มาปิดไปสองรายการเป็นเนื้อเงินเพชรกับครับรุ่นนี้เป็นเนื้อเงินเพชรกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือเนื้อเงินนะครับทุกท่าน เนื้อเงินลงยาแดงจำนวนการสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้น นะฮะอันนี้ number หนึ่งสองหก หนึ่งสองหกเป็นงานเลี่ยม คืองานเลี่ยมแบบนี้ท่านไหนที่ฝากเลี่ยมนะครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสี่ร้อยห้าสิบบาท สำหรับงานหน้ากากนะครับต่อชิ้น แต่ถ้าเลี่ยมเป็นใสธรรมดาแบบนี้ พลาสติกธรรมดา นะครับความหนาก็จะไม่เท่าเนาะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าเลี่ยมนะครับค่าเลี่ยม ค่าเลี่ยม อ่ะขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากสำหรับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรา แพ็คจัดส่งให้วันนี้แหละส่วนอันนี้ลูกค้าอยู่ทางกทมนะครับมาปิดมนพญาเสือเฒ่านอนกินรุ่นนี้นะเนื้อนวะหน้ากากเงิน ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จัดส่งให้พอดีเขาฝากไว้ มนพญาเสือเฒ่านอนกินอันนี้เพชรกับนะครับสวยงามมากเดี๋ยวให้ดูความสวยของเลี่ยมนะครับเนี่ย นี่ สมิงกินเมือง นะครับให้เลี่ยมแบบนี้ดูสวยนะครับ สวยมาก สำหรับท่านที่สนใจที่จะเลี่ยมนะครับ องค์หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มีค่าเลี่ยมเพิ่มเติมแล้วแต่ว่าสมาชิกท่านไหนอยากให้เราเลี่ยมแบบไหนนะครับ สั่งให้เลี่ยมได้ จัดการให้อันนี้เดี๋ยวจะส่งให้ทาง ขอเป็นแฟลชเอ็กเพรสเนาะวันเดียวถึงเลยเพราะว่า อยู่บริเวณขอนแก่นเช่นกันแต่ว่าออกไปทางอย่างที่ผมเรียนนะครับ ออกไปทางทิศตะวันออก ของตัว จังหวัดขอนแก่นเรา กล่องเดิมพร้อมนะครับ ของกล่องเดิมเราก็ถ้ามีเราจัดการ ดันให้แน่นอนกล่องเดิม นี่ถือว่าเป็นการกันรอยนะครับ เพิ่งเลี่ยมเสร็จใหม่ๆเลย กล่องเดิมอยู่ไหนอยู่นี่กล่องเดิมเพชรกับอันนี้ กล่องเดิมสมิงกินเมืองอันนี้นะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเนื้อเงินที่เป็นเลขเหมือนกันนะครับ ผมลองสังเกตดูแล้ว คือตัวนี้นี่สมิง สมิงตัวคูหรือสอตัวคูนั่นเอง นี่คือเนื้อเงินนะครับ นี่คือเนื้อเงิน อ่า number หนึ่งสองหกเหมือนกับเพชรกับองค์นี้เลขเดียวกัน นะครับ ข้างหลังนี่ช่างทิปทุบทำไม่ค่อยเจอ นี่นะครับ นี่คือเนื้อเงินสอตัวคูนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ทักเข้ามา เดี๋ยวแพ็คให้ หรือจัดส่งไปเป็นแบบนี้เนาะ กันรอยกันอะไรอยู่แล้วเรามีซองกันรอยด้วย กันกระแทกกันบับเบิ้ล ขอบพระคุณมากนะครับที่ไว้ใจ สั่งมาได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วเพราะว่าต้องคืองานเลี่ยมไง ก็ต้องส่งเลี่ยมไป นะครับ ส่งเลี่ยมไป ขอบคุณครับ อันนี้ลูกค้าทางกรุงเทพมหานคร โอเคครับ เราจะแพ็คจัดส่งไปเป็นแบบนี้นะครับ ครับแพ็คจัดส่งไปเป็นแบบนี้สำหรับลูกค้า สมาชิกท่านไหนที่เข้ามาแล้วสนใจนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรรับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้ถามหาผงสอหัวขาดรุ่นแรกตัวแรกมีผู้บูชาไปแล้วนะครับ มีผู้บูชาไปแล้วไม่ทัน บางท่านไม่ทันนะ บางทีรออาจจะรอ รอวันสองวันหรือว่าช่วงอาจจะเป็นเงินออกนะ พอดีมีผู้มาบูชาไปแล้ว เขาก็ถามว่ารับประกันออกจากวัดนะ แน่นอนครับ เราไม่เอาครูบาอาจารย์มาล้อเล่นนะ ของผมรับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสอตัวครูตัวนี้เลขนำเดียว เลข เลขเบอร์ ตัวเดียวกับเพชรกับ นะครับ หนึ่งสองหก สวยงาม เนื้อเงินครับ ศักดิ์ศรีเนื้อเงินสวยๆ ครับ ศักดิ์ศรีเนื้อเงินสวยๆ นะฮะ ศักดิ์ศรีเนื้อเงินเลย แล้วก็มีปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ปู่เจ้าสมิงพราย เนื้อนวะหน้ากากเงิน แล้วมีตัวนี้เข้ามา อันนี้คือเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริด สร้างน้อยกว่านวะนะ สร้างน้อยกว่า สร้างเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น นี่คือปู่เจ้าสมิงพราย รุ่นแรก เนื้อสำริด สวยงามมากนะครับ เนื้อนี้หายากนะ เนื้อนี้หายาก ท่านไหนที่สนใจก็ให้รีบทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ สวยงามมากนะครับ ลงยา ลงยาเหลือง ลงยาเหลือง นะครับ แล้วก็ลงยา นี่ครับ ชุด สวยๆ นี่คือเนื้อสำริดนะครับ สวยงามมาก ปู่เจ้าบรมครูปู่เจ้าสมิงพราย นี่ครับ สวยงามครับเหรียญนี้ หายากนะครับหายากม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 ากเนื้อสำริด พื้นคุยนี่ครับสวยงาม สุดยอดมหาอำนาจตบะ ครับกันพูดผีผู้วิญญาณไม่กล้าเข้าใกล้นะครับบรมครูปู่เจ้าแล้วท่านก็มีความเมตตาโดยเป็นเสน่ห์ชั้นสูงด้วย ด้านหลังประกอบไปด้วยยันต่างๆและมีสอ เสือหัวขาดตัวที่สี่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนด้วยเสือตัวนี้คือตัวสุดยอดมหาเสน่ห์ครับโอ้สวยมาก โฟกัสชัดๆนะครับเลขนัมเบอร์อยู่ด้านข้างทางซ้ายนะฮะสังเกตดูสองหนึ่งแปดคือเลข อย่างที่แจ้งนะครับนี่ครับเนื้อสำริดจะออกผิวแบบ ม่วงม่วงสะท้อนนะฮะนี่โค้ด โค้ดด้านบน สวยงามมาก ท่านไหนที่สนใจก็ให้รีบทักเข้ามานะครับ นี่ นำไปเลี่ยมเนาะไปเลี่ยมเป็นลายไฟสวยๆนะ ส่วนเนื้อนวะนี่จะเป็นเลขตองสอง เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงิน สวยงาม แหมองค์นี้สวยจริง สวยจริงครับองค์นี้ สุดยอดท่านไหนเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เข้ามาแล้วก็รบกวนเนาะ อยู่ด้วยกันครับเรามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อ มานำเสนอ ให้ได้รับชมกัน ส่วนรายการประกวดของ หลวงพ่อไฉนมีทั้งหมดสามสิบห้ารายการนะครับเข้าไปดูในช่องผมที่ผมลงไว้ เป็นโพสต์นะเป็นโพสต์นิ่งว่ามีรายการไหนบ้างหรือท่านไหนที่ อยากทราบก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบ วันนี้ก็จะมีรายการประมาณนี้ นะครับ หนองแกแรงนะหนองแกแรงมากช่วงนี้มีแต่คนเพราะว่าเขาประกวดหนองแกกำลัง fever ครับหนองแกเหรียญนี้ มีลูกค้าที่อยู่ทางประจวบสนใจนะแต่ว่า เนี่ยครับ น่าจะ เรียบร้อยนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าที่สนใจและบูชาผ่านของผมนะครับขอบคุณมากนี่คือเหรียญหนองแกปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาประกวดเหรียญรุ่นนี้กันหลักมากๆเลยนะครับเพราะว่าปีลึกที่สุดนะครับถ้าความสวยความงามเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกห้าพยัคฆ์หรือสอตัวครูเข้าร่วมประกวดก็จริงแต่ว่ายังผ่านมาไม่นานเนาะยังผ่านมาไม่นานยังไม่ผ่านการสะสมผ่านกาลเวลาว่าใครเก็บมาดี เก็บมาว่าเป็นยังไงนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเนื้อเงินท่านไหนที่สนใจเนื้อเงินนะครับ ต้องเป็นรุ่นนี้พยัคฆ์เจ้าสัวปีหกสาม อันนี้สวยนะ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับเนื้อเงินลงยาแดงว้าวนี่คือชัดๆ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามได้ออกเหรียญนี้ด้านหลังเป็นสอตัวคูชัดเจ๋วมาก พยัคฆ์เจ้าสัว เลขจะอยู่ตรงเสาหลักธรณีนี่ ครับ แปดสอง นะครับ เนื้อเงินสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้า นี่ครับในตาคมๆชัดๆรับประกันแท้นะรับประกันแท้ มนต์พญาเสือเฒ่าเนี่ยหมดแล้วนะครับมนต์พญาเสือเฒ่าเหลือแค่เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ทองคำช่วงนี้ก็ยิ่งแพงนะอันนี้ออกตั้งแต่ปีหกห้า หกห้าทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับเฉพาะทองนี่ผมว่าน่าจะเกือบหมื่นแล้วนะ เดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันดีดคูณสองมาตั้งแต่นู่นเลยนะครับ นี่เฉพาะ มาพร้อมกับนัมเบอร์สี่สิบสี่ มนต์พญาเสือเฒ่านอนกิน ตามรูปนี้เลยนะครับ ลงยาแดงเนื้อเงินลงยาแดง เนื้อเงินลงยาก็จะเป็นแบบนี้แต่เพียงแต่อันนี้เป็นหน้ากากทองคำ แล้วก็เลขครับ ทั้งเสน่ห์ทั้งเหนียวนะมีประสบการณ์ด้วย มีประสบการณ์ด้วย ดวงเศรษฐีนาคราชนี่ครับ ผมจะคล้องเป็นเนื้อทองแดงนะอันนี้เป็นเนื้อเงินครับเนื้อเงินลงยาฟ้า เนื้อเงินลงยาสีฟ้า ส่วนยันตะกร้อก็ยังมีนะครับยันตะกร้อ อันนี้เจดีสร้างรุ่นแรก เพชรกับไม่ใช่เพชรกับ อ่าเสื้อเกราะบ้านฝางนี่ครับเนื้อทองแดง ท่านไหนที่งบประมาณหลักร้อยนะครับนี่ อันนี้เปิดอยู่แปดร้อยห้าสิบบาท ขอบพระคุณลูกค้าทางกทมด้วยนะครับมาปิด องค์นี้เป็นเหล็กน้ำพีนะเหล็กน้ำพีหนึ่งองค์พร้อมเลี่ยมนะครับผมก็พิเศษให้ปกติเนี่ยเขาเปิดอยู่สองมาสองห้าสิบนะครับแต่องค์นั้นเลี่ยม ก็เปิดให้ในราคาเหมือนพิเศษให้ค่าเลี่ยมแล้วก็ปิดสอตัวครูไปหนึ่งองค์รวมเป็นสองรายการ ต้องขอบพระคุณมากก็อยู่ทาง กรุงเทพนะครับกรุงเทพ วันนี้มา ทำวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ลองทักเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ ติดต่อมาทางนี้นะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ทำเป็นวิดีโอ นี่คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร รับประกันทุกรายการแท้นะครับ ลองดูนะครับ มีวิดีโอลงไว้มากมาย สนใจก็ให้ทักเข้ามา สำหรับวันนี้นะครับ พอแค่นี้ก่อน ถ้าสนใจรายการไหนให้รีบทักเข้ามา เนื้อเงินมีเยอะนะครับ เนื้อเงินมีหลายรายการ ป่าแตกยังอยู่ ป่าแตก สอตัวครู สอตัวครูเนื้อทองแดงอย่างนี้ก็ได้ครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับ วิดีโอนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ